หนทางสู่เส้นทางธรรมะของสาธุชนชาวไทยในวันนี้ จะเป็นเรื่องราวความเป็นมาของพระเกจิอาจารย์ ซึ่งท่านได้สืบสานความเป็นมาตั้งแต่ครั้งพระอาจารย์ของท่าน ซึ่งเป็นที่ยอมรับของเหล่าสาธุชนชาวไทย ให้การยอมรับนับถือท่านเป็นอย่างดี และรู้จักท่านในนามของหลวงปู่ทิมอิสริโก แห่งวัดระหารไร่จังหวัดระยอง ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคอีกรูปหนึ่งที่มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือทั่วประเทศ แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่หลวงปู่ทิมท่านให้ความไว้เนื้อเชื่อใจถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ท่านได้พยายามศึกษามาตลอดทั้งชีวิต ให้แก่ศิษย์เอกของท่าน ซึ่งเป็นที่มาแห่งเรื่องราวที่น่าติดตามในครั้งนี้ นั่นก็คือความเป็นมาของศิษย์เอกหลวงปู่ทิม ที่มีนามว่าหลวงพ่อสาคร มนุญโย แห่งวัดหนองกรับ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านได้สืบทอดเอาวิชาความรู้ และพยายามที่จะสร้างสรรค์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามอย่างเช่นพระอาจารย์ของท่าน ถึงขนาดที่หลวงปู่ทิมท่านเคยออกปากไว้สมัยที่ท่านยังคงมีชีวิต และถูกถามถึงตัวแทนของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านจะพูดว่าโน่นท่านสาครเขาเรียนของนี่ไว้เยอะ ซึ่งท่านสาครนั้นหลวงปู่ก็หมายถึงหลวงพ่อสาครท่านนี้นี่เอง ที่เราจะมาติดตามเรื่องราวของท่านกันต่อไป พระครูมนูญธรรมวัฒน์หรือหลวงพ่อสาคร ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมผู้มีนิสัยฝักใฝ่ที่จะเรียนรู้พระธรรมคำสอนและวิชาแพทย์แผนโบราณมาตั้งแต่เด็กๆเพราะจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ร้อนเจ็บไข้ได้ป่วย โดยที่ขณะนั้นท่านยังเป็นเด็กชายที่มีนามว่าเด็กชายสาครนามสกุลไพศาลี เกิดในครอบครัวที่มีอาชีพเป็นชาวไร่ชาวนาอันเป็นอาชีพส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ท่านเกิดเมื่อวันอังคารแรม9ค่ำเดือน3ตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2481 ซึ่งเป็นวันที่โบราณคติทางโหราศาสตร์ได้เอ่ยในบันทึกเอาไว้ว่า บุคคลใดที่เกิดปีขานวันอังคารเดือน3จะมีความเป็นพิเศษอยู่ในตัว หากปฏิบัติดีก็จะพบกับความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้น หากร้ายก็จะร้ายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ความดังกล่าวไม่ได้สร้างความกังวลใจให้แก่บุพการีของท่าน ซึ่งมีโยมบิดาท่านชื่อนายกุ โยมมารดาชื่อนางนิด ท่านเกิดที่บ้านท้ายทุ่งหมู่ที่2ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง และน่าแปลก เพราะที่บ้านท้ายทุ่งอันเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อสาครนี้นั้น ก็เป็นสถานที่ที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงปู่ทิมพระอาจารย์ของท่าน ซึ่งหลวงพ่อสาครท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยนั้นท่านมีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน2คนคือท่านและพี่สาวของท่านที่ชื่อนางอยู่ต่อมาท่านได้เข้ารับการศึกษาเบื้องต้นในชั้นประถมปีที่1เมื่อท่านอายุได้5 ขวบ โดยท่านได้ศึกษาที่โรงเรียนวัดหนองกรับ จนกระทั่งจบการศึกษาชั้นประถมปีที่4เมื่อปีพ.ศ. 2490 ท่านจึงได้ออกมาช่วยโยมบิดามารดาประกอบสัมมาอาชีพสมัยนั้นหลวงพ่อสาครท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นเด็กที่แปลกชอบเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ถึงขนาดเวลาว่างต้องเดินทางไปบ้านละหารไร่เพื่อไปศึกษาวิชาเกี่ยวกับไสยศาสตร์กับโยมหล่อและโยมทัดซึ่งในสมัยนั้นทั้งสองคนนี้เป็นฆราวาสที่มีชื่อเสียงของชาวบ้านในละแวกนั้นตามความเชื่อต่างๆนานาซึ่งจะจริงหรือไม่จริงนั้นก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์กันได้แต่ชาวบ้านในแถบนั้นให้ความศรัทธากันเป็นอย่างมาก เอาละครับ ชีวิตของหลวงพ่อสาครในวัยเยาว์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้หลังจากพักกันสักครู่นะครับ ระลึกถึงความหลังอันเป็นบ่อเกิดแห่งแรงทานศรัทธาของบรรดาญาติโยมในยุคนี้ที่มีต่อหลวงพ่อสาครแห่งวัดหนองกรับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ซึ่งหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังถึงเหตุที่ท่านเดินทางไปเที่ยวที่บ้านระหารไร่เพื่อไปดูและศึกษาวิชาจากอาจารย์สองท่านที่เป็นฆราวาสเนื่องจากท่านสนใจเกี่ยวกับวิชาไสยศาสตร์เมื่อครั้งยังเด็ก และเหตุการณ์นี้เองที่ทำให้หลวงพ่อสาครได้มีโอกาสรู้จักกับหลวงปู่ทิมและเข้าปฏิบัติกับหลวงปู่ทิมอยู่เป็นนิจ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะท่านยังเป็นศิษย์รุ่นเยาว์หลวงปู่ทิมท่านก็ให้ความเมตตาเรียกใช้อยู่เสมอจนมีความคุ้นเคยกันดีกับหลวงปู่ทิมทั้งวัยและสติปัญญาที่คล่องแคล่วทำให้เด็กชายสาครในสมัยนั้นใฝ่ที่จะเรียนรู้ถึงวิชาต่างๆของหลวงปู่ทิมเพราะเห็นว่ามีผู้คนมากมายเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศด้วยความยากลำบากเพื่อมากราบไหว้หลวงปู่ทิมเพื่อให้ท่านได้ช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์ร้อนนานาประการประกอบกับความในใจของหลวงพ่อสาครที่ท่านมีจิตใจใฝ่การศึกษาในศาสตร์นี้อยู่แล้วเป็นพื้นฐาน ดังนั้นเมื่อหลวงพ่อสาครท่านมีอายุครบ 20 ปีทั้งโยมมารดาและญาติพี่น้องจึงได้ร่วมกันจัดพิธีอุปสมบทให้แก่ท่านณพัทธสีมาวัดหนองกรับเมื่อวันที่ 4 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2501 โดยครั้งนั้นมีพระครูจันทโรไทยหรือที่เรารู้จักกันในนามของหลวงพ่อดิ่งมาเป็นพระอุปชาพระครูเกลี้ยงธรรมทิโยวัดหนองกรับเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการเคียงวัดไผ่ล้อมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และตั้งแต่ครั้งนั้นมาท่านก็ได้ฉายาทางธรรมว่ามนุญโย เมื่อครั้งเสร็จพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วหลวงพ่อสาครท่านก็ได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่และได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยความตั้งใจจริง และความอุตสาหะอย่างเต็มกำลังโดยเริ่มจากการพยายามศึกษาพระปริยัติธรรมพระธรรมวินัยรวมไปถึงศีลยาจริยวัตรต่างๆอย่างเคร่งครัดด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะดำเนินตามอย่างพระอาจารย์ที่ตนเคารพศรัทธา ส่วนหลวงปู่ทิมนั้นท่านก็ให้ความเมตตาเอ็นดูเพราะเห็นหลวงพ่อสาครมาตั้งแต่เป็นเด็กๆจึงมีความเข้าใจและรู้ซึ้งถึงจิตด้วยความใกล้ชิดสนิทสนม
หลวงพ่อได้บวชที่ไหนนะครับ
อันนี้บวชที่วัดนี้วัดหนองกรับเนี่ย
วัดนี้นะครับ ใครเป็นอุปัชฌาย์
หลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อเกรียงเป็น กรรมวาจา อาจารย์เกียงเป็นอนุกรรมวาจา ตอนนั้นเนี่ย
แล้วพอบวชแล้วหลวงพ่อได้ศึกษาอะไรบ้างครับช่วงนี้
อันนี้ก็ก่อนอื่นบวชก็แรกๆก็ศึกษาธรรมวินัย อันนี้เป็นกิจของพระโดยเฉพาะคือเราจะต้องศึกษาไว้ก่อน เป็นข้อที่เราจะต้องปฏิบัติในหน้าที่ของพระมา
ครับ
แล้วนอกนั้นเราก็ ค่อยๆเลื่อนไปอย่างอื่น
ครับไอ้ที่หลวงพ่อว่าเลื่อนไปอย่างอื่นนั่นเลื่อนอะไรครับหลวงพ่อครับศึกษาอะไรครับ
อันนี้ก็หาความรอบรู้
ครับ
ทั่วๆไป <laughs> ก็เรื่องศีลธรรมเนี่ย
ครับ
นะ เรื่องศีลธรรมเนี่ยโดยมากกับพระก็ต้องใช้อย่างนั้น
ครับ
อย่างอื่นก็ <laughs> ไม่มีอะไรนี่
ครับ
นอกเหนือไปจากนั้น
ครับทราบว่าหลวง พ่อเคยอยู่กับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่มานะครับหลวงพ่อได้ศึกษา อะไรจากหลวงปู่มาบ้างไหมครับ
อันนี้มันก็ศึกษาวิชา พวกไสยศาสตร์พวกนี้
ครับ ครับ
ก็ว่ากันเรื่อยๆไปนะ เอาตามที่ว่าเราชอบอย่างไหนก็ศึกษาอย่างนั้น
ครับ
ครับอยู่กับหลวงปู่ทิมนานไหมครับ
นะ อยู่มาหลายปี
หลายปี
20 กว่าปีเนี่ย
20 กว่าปี
ใช่
ครับไม่น้อยนะครับ
อย่างน้อย
วิชาเอกที่หลวงพ่อได้จากหลวงปู่ทิมอะไรครับ
อันนี้ขึ้นชื่อว่าวิชามันก็ดีทุกอย่างแหละ
ครับ
ทีนี้จะทำดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่เราอีก
ครับ
<laughs>
นอกจากหลวงปู่ทิมหลวงพ่อได้ไปศึกษาจากรูปไหนบ้างไหมครับ
อันนี้ไปหลายรูปอ่ะ
อาจารย์ ครับ
ตอนนี้ว่าเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประกอบไปกันแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าตัวยืนก็คือหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิม
นะ
หลวงพ่อได้มี ออกธุดงค์ไหมครับ
อันนี้ ธุดงค์ไม่เคยเดิน
ไม่เคยนะครับ
แต่ว่าเที่ยวธรรมดาไป
ไป
นะ ไปทั่วนะทั่วประเทศไทย
ครับ
อันความรู้นั้นถึงจะไม่มีวันเรียนจบ แต่หลวงพ่อสาครท่านก็สามารถเรียนจนเข้าใจอย่างถ่องแท้ และสามารถปฏิบัติอย่างเช่นอาจารย์ได้เป็นอย่างดี แต่ท่านก็ไม่ได้อวดดีว่าเป็นคนที่มีครูดี ท่านยังคงให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยท่านไปกราบเรียนวิชากับพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันในเหล่าสาธุชนเกี่ยวกับการเขียนอักขระ จะเป็นใครนั้นอีกสักครู่เรามาติดตามกันต่อครับ เมื่อสักครู่นี้เราติดตามความเป็นมาของหลวงพ่อสาครแห่งวัดหนองกรับจังหวัดระยอง ไปจนถึงจุดที่ท่านสามารถเรียนวิชาจากหลวงปู่ทิมจนเชี่ยวชาญ แล้วท่านยังไปศึกษาวิชาเกี่ยวกับอักขระแบบโบราณ ที่พระในสมัยก่อนนิยมศึกษาเล่าเรียนกัน โดยหลวงพ่อสาครท่านได้ศึกษากับหลวงพ่อเพ่งสาสโนแห่งวัดระหารไร่ ซึ่งหลวงพ่อเพ่งนี้แต่เดิมท่านเป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้สืบทอดวิชามาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทหลังจากศึกษาเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อสาครท่านก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ทิมให้ไปศึกษาต่อกับหลวงปู่หินและไปศึกษาต่อกับหลวงปู่โสมวัดบ้านช่องอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเท่านั้นยังไม่พอ หลวงพ่อสาครท่านได้พยายามเสาะแสวงหาวิชานานาประการจากหลวงพ่อซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเช่นพระอาจารย์เชียงคำที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่าในปีพ.ศ. 2503 และเลยไปศึกษากับพระอาจารย์ศิลป์วัดนาวังจังหวัดชลบุรีพระอาจารย์สุพจน์ประเทศเขมรและในปีพ.ศ. 2523 ท่านก็ได้ไปศึกษากับพระอาจารย์สุมนคำเสียงที่จังหวัดศรีสะเกษ และหลวงพ่อบุญเย็นวัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมา แม้แต่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ให้วิชาแก่ท่านในปีพ.ศ. 2526 ทั้งยังหลวงพ่ออาคมวัดดาวนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์หรือหลวงพ่อบึมวัดปราสาทหินจังหวัดปราจีนบุรีและยังมีบรรดาพระคณาจารย์อีกหลายต่อหลายท่านที่ให้การถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่หลวงพ่อสาคร ในระหว่างที่หลวงพ่อสาครท่านกำลังค้นคว้าศึกษาวิชาความรู้ใส่ตัวนั้น ในปีพ.ศ. 2508 พระครูเกลี้ยงธรรมทิโยเจ้าอาวาสลำดับที่ 9 ของวัดหนองกรับก็ได้ถึงแก่มรณภาพลง ชาวบ้านและกรรมการวัดจึงได้พากันเดินทางไปกราบหลวงปู่ทิมเพื่อขออาราธนาหลวงพ่อสาครให้กลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองกรับ หลวงปู่ทิมท่านก็อนุญาตจึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อสาครท่านได้เข้ามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหนองกรับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
บริเวณวัดนี่เนื้อที่เท่าไหร่คุณพ่อครับ
บริเวณวัดในบริเวณนี้40 กว่าไร่
40 กว่าไร่
40 กว่าไร่
ประมาณ
ประมาณ
กี่ไร่
45
45 ไร่นะฮะครับ
ฮะ
หลวงพ่อครับตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่นี่นะครับ เมื่อมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสหรือพระลูกวัดเดิม
อันนี้มารับ ตำแหน่งเจ้าอาวาส พอแต่ก่อนอยู่ที่วัดหลวงปู่ทิม นะมาย้ายมาอยู่ได้ 2 ปีมั้ง ใช่ก็แต่
ตอนมาอยู่สภาพวัดเป็นไงครับ
สภาพวัดตอนนั้นมันก็ยังแย่
ก็แย่นะ
ใช่ ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เพราะว่าในตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้บูรณะอะไรมากมายเท่าไหร่
อ๋อครับ
แล้วมาก็ค่อยๆ เสริมสร้างขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
สร้างครั้งแรกหลวงพ่อสร้างอะไรครับ
ครั้งแรกทีเดียว มาครั้งแรกทีเดียวมาสร้างสะพาน
อ๋อครับ อ๋อสะพาน
นะแล้วมา จากสะพานนั้นก็มาสร้างกุฏิ
ครับ
สร้างกุฏิแล้วไปสร้างซุ้มประตูนะ
อ๋อครับ
ก็ทำเรื่อยๆไปว่างั้นเถอะ
ครับ
ในระหว่างนั้นหลวงปู่ทิมท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งหลวงพ่อสาครท่านยังไปมาหาสู่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบและให้การอุปถัมภ์วัดหนองกรับมาโดยตลอด จนกระทั่งท่านได้ละสังขารไปเมื่อปีพ.ศ. 2518 หลวงพ่อสาครท่านก็ได้เป็นหัวแรงใหญ่ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่ทิมอย่างสมเกียรติ พร้อมทั้งหลวงพ่อสาครท่านยังให้การดูแลวัดหนองกรับด้วยดีตลอดมาทั้งที่วัดหนองกรับแห่งนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุกว่า 200 ปีและเคยถูกอัคคีภัยเผาถาวรวัตถุต่างๆจนวอดวาย แต่หลวงพ่อสาครท่านก็ได้บูรณะทำนุบำรุงสร้างเสนาสนะขึ้นใหม่อย่างสวยงาม เพราะท่านมีความเชี่ยวชาญและมีพรสวรรค์เป็นพิเศษในงานด้านวิจิตรศิลป์และการแกะสลักปั้นลวดลาย ถึงขนาดที่ท่านลงมือสร้างด้วยตัวเองและในปีพ.ศ. 2524 หลวงพ่อสาครท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูมนูญธรรมวัฒน์ พร้อมทั้งท่านยังไม่เคยละทิ้งบรรดาญาติโยมที่มาพบเพื่อคลายทุกข์ร้อนเสมือนเช่นหลวงปู่ทิมพระอาจารย์ของท่านโดยที่หลวงพ่อมักจะสั่งสอนศิษย์ทั้งหลายว่า
การที่เราทำ ซึ่งคุณงามความดี ในบวรพุทธศาสนา เราจะต้อง อาศัยซึ่งกันและกัน ทั้งฝ่ายพุทธจักรทั้งฝ่ายอาณาจักร เพราะการทำคุณงามความดีนั้น ต้องพึ่ง ทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะทำอะไรทั้งสิ้น จึงจะสำเร็จลุล่วงได้ดี คือต้องอาศัยซึ่งความสามัคคี ความสามัคคีคือเป็นความพร้อมเพรียง เคียงบ่าเคียงไหล่ พุทธศาสนาจะเจริญได้ ก็ต้องอาศัย หรือว่าในทางพุทธจักรจะเจริญได้ก็ต้องอาศัยทั้งสองฝ่ายเรียกว่าเป็นธรรมะหรือเป็นธรรมสามัคคี ทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วย ซึ่งคุณงามความดี หลายๆประการ เพราะฉะนั้นบุคคลเนี่ย ที่จะได้รับความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม ในเมื่อจะได้รับความสุขก็ต้อง มีธรรมะประจำใจ ในเมื่อคนขาดธรรมะแล้ว มันก็มีความทุกข์ประจำใจ ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นต้องอาศัยซึ่งกันและกัน คืออาศัยธรรมะเป็นใหญ่รวมใจความแล้วก็ว่า ทำดี ละชั่ว ทำจิตใจของตน ให้ผ่องใส เป็นข้อใหญ่ใจความ นะ
ทั้งความรู้ความสามารถที่หลวงพ่อสาครท่านมีอยู่และได้ใช้ให้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาและสาธารณประโยชน์นั้นอาจจะกล่าวได้ว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีปฏิปทาน่าเลื่อมใสศรัทธามีศีลญาจริยวัตรที่บริสุทธิ์งดงามเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาบารมีที่มีให้แก่สาธุชนที่ศรัทธาในตัวท่านสมแล้วที่ท่านได้รับการสักการะและยกย่องให้เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ และในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่เราท่านจะได้ร่วมกันรับฟังพรอันบริสุทธิ์ จากหลวงพ่อสาครพระเกจิอาจารย์แห่งวัดหนองกรับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองณบัดนี้
หลวงพ่อครับในโอกาสนี้ก็ใครจะขอให้หลวงพ่อให้พรกับผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทางททบ5ด้วยครับ
การที่ บันทึกรายการนี่ทำรายการนะ อันนี้ก็ขอให้ในทางสำนักเนี่ย ได้ทำการงาน ได้ดี ตามที่ปรารถนาหรือลุล่วง ตามความสมมาตรปรารถนาที่เราตั้งอกตั้งใจไว้ ถึงแม้แต่เราจะทำงานในบวรพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นตามวัดวัดหนึ่งวัดใดก็ตาม ในเมื่อเรามีเมตตา มีความอุปถัมภ์มีความค้ำชูในการช่วยเหลือเจือจุน จะเป็นในสถานที่ส่วนรวมหรือจะเป็นวัดหนึ่งวัดใดก็ตาม อันนี้ก็ขอให้งานการอันนี้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีทุก ครั้งที่เราได้กระทำ นะอันนี้